สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาสาพาไปมูครับ วันนี้เราจะพามามูวัดสุทัศน์ในจังหวัดกรุงเทพ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมพระหล่อโบราณที่มีความเข้มขลัง เป็นพิมพ์หล่อโบราณแบบพิมพ์ประกบอะนะที่มีความที่มีสมัยนั้นก็เป็นเป็นพิมพ์ประกบกัน เป็นทรงแบบโบราณแบบที่เราไปเราไปไหนวะเราไปหลวงพ่อทา หาพิมพ์พิมพ์โบราณจะเป็นแบบนั้นจะไม่ค่อยสวย เป็นพิมพ์ที่แกะแกะจากแกะจากอันนั้นมาแล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยสวย ก็ที่เนี้ยหนึ่งหนึ่งใน ของหายาก rare item ที่เกี่ยวกับพระหล่อโบราณเป็นท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวเราจะพาไปชมที่วัดสุทัศน์กัน ไป let's go ทำไมต้องมี ห้าองค์นี้วะน้อง
เพราะเป็น จำถ้าจะไม่ผิดเป็นพราหมณ์ห้ารูป ที่ตาม
พระพุทธเจ้า
ตามพระพุทธเจ้าตอนที่ท่านแบบ เขาเรียกอะไรทรมานตนอ่ะ
อ๋อช่วงเกิดก่อนตรัสรู้
เออ ก่อนตรัสรู้ แล้วพอตรัส
อืม
เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วท่านมาโปรดก็ ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อประมาณว่ายังไม่เชื่อ
ก็ต้อง
ก็เลยท่าทางก็เลยเป็นประมาณนี้
อ๋อท่าทางเลยแปลกๆแต่ทางพุทธเจ้าเหมือนล้อเลียนอ่ะ
อืม อืม
ว่าเออ
ไม่จริงไม่ใช่หรอก
เออไม่มีทางหรอก
อืมแต่สุดท้ายก็พอได้เรียนรู้ธรรมก็เข้าใจนะ
อะไรไม่รู้ อื มอ๋อก็เลยสร้างเป็น เบญจห้ารูป อ้าว อ้าวจริงดิ โธ่ ห้ามเข้าครับผม สวัสดีครับ มีอะไรชม
เหรียญอะไรบ้าง
อ่าเดี๋ยวเข้ามาชม
เข้าดูได้ไหมครับ
เลี้ยวขวาได้
ได้ได้ผมครับ
ระวังระวังก่อสร้าง
อ๋อได้ได้
สวย
ได้ได้ได้ครับ
ไม่ได้สอนอย่างนั้น แต่สอนให้แบ่งปัน
นี่คือเราต้องเข้าทางนี้เนาะ
เท่าที่เราจะแบ่งปันแบ่ง
วัตถุมงคลการประเรียน
เพื่อเป็นเสบียงในชาติหน้าภพหน้า
ของวัดสุทัศน์
พอเราเกิดในชาติหน้าภพหน้าแล้วเนี่ย
นี่ครับผม ว้าว
นี่ครั้งแรกเลยสามพันแปด
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะแพง
ห้าพันเก้า ห้าศูนย์
จะวางตั้งได้แต่อันนี้ตั้งไม่ได้ แต่ถ้าเกิดวางเป็นกล่อง
เนี่ยอย่างนี้สวยอ่ะ สวยอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยพุทธชินราชเดี๋ยวนะ
รูปทรงเหมือนองค์ที่พระที่ให้มาเลยเจ้าอาวาสองค์นั้นให้มาเลย เนี่ยรูปทรงคล้ายๆอย่างนี้เลย
ใช่ก็อันเดียวกันนะ แต่ แต่ข้างหลังมันไม่ใช่ แต่แต่สร้างวิธีเหมือนกัน
อ๋อนี่เหรียญพระสังฆราชแพร
ใช่ครับ เป็นเหรียญที่เพิ่งจัดสร้างเดือนกรกฎาคม
อ๋อ ขออนุญาตครับ
เตรียมสมโภชสองร้อยสิบห้าปี
เหรียญพระสังฆราชแพร
อ๋อ
ที่ท้าวเวสสุวรรณ
พิธีดีไหมครับเนี่ย อุ้ย
อ่าอันนี้จะเป็นพิธีพุทธภิเษกวันที่แปดกรกฎาคม
อ๋อ
ปลุกเสกเพื่อเตรียมสมโภชงานครบรอบสองร้อยสิบห้าปีในเดือนธันวานี้ครับ
อ๋อครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ อันนี้เป็นปีหกสามนะครับเป็นรอยอมเนื้อทองเหลืองลมดำอันนี้เป็นปีหกสองเนื้อนวโลหะ
มีหกสาม อืม เหมือนย้อนยุคเลยนะอันเนี้ย
ย้อนยุคครับถอดย้อนยุค
อ๋อย้อนยุค
องค์เนี้ยสวยชอบ อันนี้หยกย้อนยุค
การถอดพิมพ์ของรุ่นเจ้าประคุณศรีสดนะครับ
อืม ก็ถ้าเป็นท้าวเวสเจ้าคุณศรีก็ต้องที่เนี่ยแหละ
เอาเลยนะ
เจ้าคุณศรี ย้อนยุค
อ๋อมันมี เดี๋ยวเดินไล่ดูครับ
อันนี้ก็เหมือนปีสี่สี่เลยนะ
จะเป็นปีหกสามเป็นวาระการจัดสร้างองค์บูชาหลวงพ่อกลักฝิ่นครับ
อืม
ก็เลยสร้างองค์นี้ขึ้นมาเจ็ดพันหก
อ๋อ มี code number
เป็นเนื้ออะไรอะคะ
เนื้อทองเหลืองลมดำครับ
ทองเหลืองลมดำ
ส่วนนี้ จะเป็นนวะ
ทองเหลือง
อันนี้เป็นนวะ
เราก็ต้องรักษาศีลเพิ่มขึ้น
คุณน้ำกรดนะคะ
อ๋อครับ
ต้องเจริญภาวนาเพิ่มขึ้น
อ๋อ
การเจริญภาวนานั้นบางท่านว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก แต่ความจริงถ้าหากว่าเราพิจารณาดูให้ดีแล้วเนี่ย การภาวนาเจริญภาวนาก็ไม่ใช่เรื่องยาก พุทโธพุทโธไปเรื่อยๆจะเป็นเวลามากน้อยแค่ไหนเป็นบุญกุศลมหาศาล
กริ่งเนื้อโลหะ
ได้บุญเยอะได้บุญมากกว่าท่านกล่าวว่าได้บุญมากกว่าถวายทานรักษาศีล เพราะว่าภาวนานั้นเป็นการปฏิบัติสมาธิ เป็นการกำหนดจิต ให้จิตนั้นไม่คิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่น ให้อยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน
นี่ก็ราคาตามนี้เลยเนาะ
เช่นกำหนดพุทโธ
นี่ก็จะเป็นชุดชุดรวม
พุทโธนี่เป็นพุทธานุสติ หรือจะไม่พุทธานุสติกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก
ชุดรวม
อันนี้บอกว่าเป็นภาษา
อย่างเดียว สูดลมเข้าหายใจออก
สมโภชสองร้อยปี
ชื่อรุ่นธรรมขันธ์
หายใจเข้าลึกยาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว
ภาษาสร้างภายใน
หายใจออกยาวต้องมีสติรู้เท่าทันลมหายใจออก หรือสูดลมเข้าหายใจเข้า
อันนี้ ครอบน้ำตัวครอบน้ำมนต์เนี่ยเป็นของปีหกห้าครับแต่พระกิ่งที่บรรจุ
ก็มีสติรู้เท่าทัน
ใหญ่
ทำน้ำมนต์
เฮ้ย
เป็นพุทธบูชา
ทำไมสวยจังเลย
เราได้บูชาองค์สมเด็จพระสัมมา
แต่พยายามจะดูใกล้ๆสวยดีอ่ะชอบ
ลมหายใจ
อืม
สวยดี
เป็นพุทธบูชา
ด้านหลังมีไหม
เป็นผ้าแคนวาสส่วนอันนี้เป็นงาน
โอ้นี่สวยนี่สวย
ลงสีนะ
มันจะเป็นการ
ไอ้เป็นคือแบบลง
เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนี่
สวยอ่ะอันไหนสวยแต่
นี่ลงสี
นาทีมากชั่วโมงข้อดีที่หนึ่งคือ
สวยแต่เหมือนเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์
อืม
อันนี้ดูลงทอง
ท้าวเวสสุวรรณทั้งหมดตอนนี้จะมีปีหกสอง
นี่ก็ดีตาวัด
ชอบอันนี้ใช่ไหม
แล้วก็ปีหกห้า
เพราะว่าดูสวยเดียว
ตาปั๊ม
มีเดือนกุมภา
ล็อกเก็ตพระสุนทรีวาลีราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
พันเก้าร้อยบาท
นี่ก็ จบกับ ที่ วัตถุมงคลของวัดสุทัศน์เรียบร้อย โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะผม เจอกันพบเจอ อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ